สวัสดีครับนี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง เสี่ยหนูบอกเองถึงหัวเข่าด้านหลังเข้ากราบขอโทษบิ๊กตู่เหตุลูกพรรคพูดพาดพิงขอหมดห่วงพรรคการเมืองประกาศใช้งบหาเสียงเพราะกว่าจะถึงวันนั้นก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลอื่นแล้วปัดพลวันไม่ได้ส่งสัญญาณจับมือทักษิณชี้การเมืองต่างคนต่างเดิน เมื่อเวลา 10:10 น.วันที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ทำเนียบรัฐบาลนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อมในการชี้แจงการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา 152 ที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 15-16 กุมภาพันธ์ที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้กำชับให้ทุกคนทำการบ้านในการชี้แจงต่อสภา ว่าเรื่องนี้ทุกคนก็ต้องทำการบ้านอยู่แล้วเนื่องจากการอภิปรายตามมาตรา 152 ถือเป็นการแนะนำจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซีกฝ่ายค้านถ้ามองโลกในแง่ดีว่านี่คือการแนะนำว่ารัฐบาลควรจะทำอย่างไร และที่ผ่านมามีอะไรที่ฝ่ายค้านรู้สึกว่าผิดพลาดไปบ้างก็รับฟังและชี้แจงข้อเท็จจริงไป ตรงไหนที่เป็นข้อแนะนำที่ดีก็นำเอาไปพิจารณาว่าจะปฏิบัติหรือไม่ ตรงไหนเป็นเรื่องไม่จริงก็อธิบายเรื่องจริงให้ฝ่ายค้านและประชาชนได้รับฟังถือว่าเป็นประโยชน์อย่าไปมองว่าเป็นเรื่องการท้าทายกันหรือการพุ่งเป้าที่จะโจมตีซึ่งกันและกัน ผู้สื่อข่าวถามถึงประเด็นที่พลเอกประยุทธ์มีความกังวลในการหาเสียงของแต่ละพรรคการเมือง เรื่องการใช้งบประมาณในโครงการต่างๆนายอนุทินกล่าวว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานบังเอิญว่าตนกดไมโครโฟนไม่ทัน นายกรัฐมนตรีสั่งปิดประชุมไปก่อน ความจริงในเรื่องดังกล่าวพรรคการเมืองใดออกนโยบายอะไรก็ต้องมารับผิดชอบในนโยบายเหล่านั้นหากทำไม่ได้พรรคนั้นก็ต้องรับผิดชอบความจริงไม่อยากให้พลเอกประยุทธ์ต้องกังวลในเรื่องเหล่านี้ เพราะทุกพรรคการเมืองก็ต้องผลิตนโยบายเพื่อให้ประชาชนพิจารณา นายอนุทินกล่าวว่าปัจจุบันข่าวสารมีมากประชาชนจะรู้ว่านโยบายเหล่านี้ทำได้จริงคนพูดแล้วทำได้จับต้องได้หรือไม่หรือเป็นแค่นโยบายขายฝันละเมอเพ้อพก วันนี้ประชาชนทุกคนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอยู่แล้วจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาให้นโยบายซึ่งเป็นไปไม่ได้ เมื่อถามว่านโยบายที่นายกพูดถึงจำนวนเงิน 8 แสนล้านบาทเกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าวว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เอ่ยว่าเป็นพรรคการเมืองใด แค่แสดงความเป็นห่วงในฐานะนายกรัฐมนตรีแต่กว่านโยบายเหล่านั้นจะเกิดขึ้นจริงก็ต้องเป็นรัฐบาลชุดอื่นแล้ว นายกรัฐมนตรีก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรอยู่แล้ว ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่นายอนุทินโดยนำนายศักดิ์สยามชิดชอบเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยเข้าพบพลเอกประยุทธ์เพื่อขอโทษกรณีที่มีลูกพรรคได้กล่าวพาดพิงถึง นายอนุทินกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่ไปคุยแต่เป็นการไปกราบขอโทษท่านเราเป็นหัวหน้าพรรคเมื่อลูกพรรคพูดพาดพิงถึงท่านในสิ่งที่ต้องถือว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปพูดพรรคภูมิใจไทยมีแนวทางชัดเจนว่าการลงพื้นที่หาเสียงปราศัยห้ามไปแตะเรื่องพรรคการเมืองอื่น หรือห้ามแตะสิ่งที่ไม่ใช่เป็นเจตนารมณ์ของพรรคภูมิใจไทย ท่านสุประชัยใจสมุทรนายทะเบียนสสบัญชีรายชื่อท่านคงมัน เพราะฉะนั้นเมื่อมีการไปพาดพิงนายกรัฐมนตรีผมในฐานะหัวหน้าพรรคก็ต้องไปกราบขออภัยท่านนายกหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยระบุ ผู้สื่อข่าวถามว่าพรรคได้กำชับหรือไม่ว่าไม่ใช่เฉพาะแค่นายกรัฐมนตรีแต่ต่อไปพรรคภูมิใจไทยจะต้องไม่มีการพาดพิงไปถึงพรรคการเมืองอื่นนายอนุทินกล่าวว่ามันต้องไม่มีต้องห้ามไปพูดถึงพรรคการเมืองอื่น ถ้าไปพูดถึงพรรคการเมืองอื่นผมก็ต้องไปขอโทษหัวหน้าพรรคอื่นหรือคนที่ถูกพาดพิงอีกผมก็บอกไปแล้วว่าโอ้โหผมเข่าด้านแล้วนะเมื่อวานนี้ปกติรอยตะเข็บกีบกางเกงผมจะแหลมเปียบแต่เมื่อวานนี้ตรงเข่าของผมทู่เลยซึ่งสมาชิกพรรคก็คงไม่มีใครอยากให้หัวหน้าพรรคกางเกงไม่สวยอีก หลังจากผมเข้าไปขอโทษและเรียนชี้แจงแล้วพลเอกประยุทธ์ก็เข้าใจ ท่านเป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้วท่านจะบอกว่าอ้าวหรอมาเรื่องอะไร ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างไรก็ตามถ้าเราทำเรื่องไม่สมควรก็ต้องขอโทษผู้หลักผู้ใหญ่เพราะถือว่าผมเป็นผู้น้อยนายอนุทินกล่าว ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีที่นายอนุทินให้สัมภาษณ์กับสื่อฉบับหนึ่งว่า ไม่เคยคิดร้ายกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีถือเป็นการส่งสัญญาณในการจับมือทางการเมืองในอนาคตใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวปฏิเสธว่าไม่ใช่เลยเราพูดในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่เรื่องทางการเมืองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ครั้งนี้ไม่แน่ใจว่าจะมีใครไปตัดต่อตรงคำถามและช่วงท้ายที่ตนได้พูดไปหยิบเพียงเฉพาะส่วนตรงกลางมาพูดผมไม่ได้บอกความรู้สึกไปว่าในพรรคภูมิใจไทยไม่มีใครไปคิดร้ายกับท่านนายกทักษิณแต่เรื่องการเมืองวันนี้ก็ต้องถือว่าต่างคนต่างเดินต่างคนก็ต่างมีแนวทางของตัวเองก็แค่นั้นไม่ได้เป็นการส่งสัญญาณอะไรทั้งสิ้น ทางนี้ต้องไปฟังคำถามที่ถามก่อนหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากบัติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ